สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเรามาอยู่กับช่อง เจ ซี Gamer เหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะมาทำฟาร์มนั่นเองนะครับผม ก็ก่อนอื่นขอ enchant พ่อนะเพราะว่าผมจะเคลียร์พื้นที่หน้าบ้านออก ให้มันดูโล่งๆหน่อยนะครับผมนี่ก็เคลียร์กันเลย ก็ คลิปนี้ก็ไม่รู้ผมจะลงอะไรต่อนะครับเพราะว่า สมองเริ่มตันแล้วครับตอนนี้ โอเคถ้างั้นผมขอตัดไปตอนที่ผมเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ เจอกันอีกทีตอนที่ผมเคลียร์เสร็จเลยนะครับผม ฟาร์มที่ผมจะทำในวันนี้ก็เป็นฟาร์มอ้อยครับ กับฟาร์มพืชผักทั่วไปนั่นเองนะครับ เพราะตอนนี้ผมต้องการสมุด enchant มา enchant พวกชุดเกราะอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบ pickaxe ขวานชุดเกราะอะไรเงี้ยครับ ไว้เผื่อไป ป่ามังกรนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะขุดเป็นร่องน้ำนั่นเองนะครับผม ความยาวผมก็ไม่ได้นับไว้นะครับผม ผมเอาเท่าที่ผม พอใจแล้ววันนี้ โอเค แล้วผมก็จะเริ่มขุดจากตรงนี้ครับ เอาที่ก็ความยาวผมไม่ได้นับไว้นะครับผม อันนี้ก็ตัดมาตอนที่ผมขุดเสร็จเลยนะครับ ต่อ ต่อไปก็วางน้ำครับ ผม ก็จะตัดไปตอนที่วางเสร็จแล้วนะครับผม จะได้ไม่เสียเวลาอะไรมาก ว่ายังเหลือฟาร์มอีกนั่นเองนะครับผม โอเค ผมก็จะตัดไปตอนเสร็จแล้วกันนะครับ ไปเจอกันอีกทีตอน ผมวางน้ำเสร็จแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็เอาสแลบมาวางนั่นเองครับ ตรงรางน้ำนั่นเองนะครับ จะได้ปักท็อตไว้ไม่ให้มี monster เกิดนะครับผม เผื่อมี creeper มาระเบิดฟาร์มอะไรอย่างงี้ ผมไม่อยากมาสร้างใหม่อีกครับ ผมก็จะ ก็เหมือนเดิมครับ ขอตัดไปตอนที่ผม ทำเสร็จแล้วนะครับผม จะได้ไม่ ยืดเยื้ออะไรมากครับ โอเค เราเจอกันอีกทีตอนผม วางบล็อกเสร็จเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ วางสแลบเสร็จผมก็มาวางอ้อยต่อเลยนะครับวันนี้ ก็ในตัวมีอยู่สาม สามหรือสี่ชุดนะครับ ก็จะปลูกเลยนะครับปลูกเท่าที่ฟาร์มผมปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่าคงจะไม่ได้ปลูกเยอะแล้วมากนะครับ คงจะไม่ได้ใช้เยอะเกินไปนะครับ ก็จะปลูกเท่าที่ปลูกได้นั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทำที่ปลูกอ้อยเพิ่มมาอีกนะครับผมก็ตัดออกเดี๋ยวนะ ช็อตที่ขุดดินมาก็ตัดออกก็ ตัดมาตอนที่ผมปลูกเสร็จเลยครับวันนี้ โอเค มาอีกนิดนึงก็เสร็จแล้ว โอเคปลูกอ้อยเสร็จผมก็จะไปทำฟาร์มเลยนะครับผม และ ที่ผมจะทำก็จะเป็นรั้วหินนั่นเองนะครับผม ใช้เป็นรั้ว รั้วหินจากบล็อก deepslate นั่นเองนะครับผม อยู่บ้านเหลืออยู่สองชุดนะครับก็มาค้าให้หมด มาครับผม อันนี้ก็เป็นทับฟาร์ม ฟาร์มผมก็จะปลูกอยู่สามอย่างนะครับ ปลูกแบบรวมกันนะครับ ที่ผมจะปลูกก็จะมีแครอทมันฝรั่งแล้วก็ข้าวครับ ก็มีพืชอยู่แค่นี้ครับ ซึ่งผมจะปลูกผสมกันไปเลยนะครับ จะไม่ปลูกแบบ ทีละจุดละจุด ปลูกแยกครับ ปลูกรวมกันทีเดียว เพราะว่าฟาร์มนี้ผมทำไว้แค่ ใช้กินนิดหน่อยกับเลี้ยงสัตว์แค่นั้นครับ ผมจะไม่ทำใหญ่มากครับ เพราะว่าทำใหญ่ก็คงจะไม่ได้ใช้นะครับ แค่นี้ก็วางรั้วนั่นเองนะครับ อาจจะมีการปรับบอกนิดหน่อยบ้างครับ โอเค ดูตอนวาง เสร็จกันเลยนะครับ โอเค ก็น่าจะมีวางผิดบ้างถูกบ้างนะครับ อันนี้ก็มานับบล็อกดูนั่นเองครับว่า ถูกหรือเปล่า ก็จะเว้นไว้สี่บล็อกนะครับ วางน้ำในบล็อกที่ห้านั่นเองนะครับ ครับผมหลังจากที่พรวนดินเสร็จแล้ว ก็จะวางสแลบไว้เพื่อปักท็อตนั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้ก็แครอทก็จะมีแครอทมันฝรั่งแล้วก็ข้าวที่ผมบอกตอนแรกครับผม ก็จะปลูกผสมกันไปเลยนะครับผม ก็เหมือนที่ผมพูดตอนแรกผมทำแค่ พอใช้พอกินแล้วก็เลี้ยงสัตว์บ้างครับจะไม่ทำแบบ ใหญ่จนเกินไปครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันครับ อี พี หน้าทำอะไรรอติดตามชมได้เลยนะครับผม